เพราะว่าอะไรเอ่ยเขาให้คุณวิสัชนาคุณก็เกินเกินขาดขาด เข้าใจความว่าเกินเกินขาดขาดใช่ไหม บางทีพระบาลีตอบไม่มีแค่นี้คุณก็เกินมา แล้วคุณก็จะเอาคะแนนเต็มก็ไม่ได้นะเขาก็ไม่ให้คุณ
อาจารย์คะนี่มันเป็นแบบสอง
อะไรนะ
นี่มันเป็นแบบสอง
ใช่คำตอบคือแบบที่สองที่เราคิดอยู่
งั้นเราก็จำแบบหนึ่งแบบสามให้ได้สี่ห้าให้ได้แล้วอันนี้ที่เหลือก็เป็นสอง
สองที่เหลือจะเป็นสองเยอะก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือแบบที่สองไม่ได้เป็นคำตอบตัวใหม่ที่เรามีขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เก็บไว้ก่อนว่ายังเป็นคำตอบเหมือนเดิมอยู่ นะครับ อันนี้คือคำตอบแบบที่สองใช่ไหมแต่ถ้าเราจะเอาตอบแบบสภาวะเราก็ต้องพูดว่าอะไรครับ ทุกคนที่อะไรเอ่ย ที่มี ชิวหา นะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่เราตั้งหรือพูดง่ายๆคือสันนิฐานบท แล้วสังสยบทเราสงสัยว่าอะไรครับ เขามีรูปาไหม มี รูปะ โดยอะไรครับ แน่นอน ใช่ไหมครับอันนี้คือคำสงสัยสองอย่างไม่มีรูปะมีไหม ไม่มีรูปะ ย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงสงสัยเนี่ยมันถูกปฏิเสธตรงนี้ไงบอกว่าทุกคนที่มีชิวหาต้องอะไรครับมีรูปะพอมีรูปะรูปะก็กำลังเกิดเมื่อกำลังเกิดเลยตอบว่าอะไรครับอามันตา ได้ไหม ถ้าเรามองออกมาก็คืออย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้เขาบอกว่ามีรูปะก็คืออะไรครับกำลังเกิดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ล่ะ ไม่มีรูปะ มีไหม ไม่มีใช่ไหมครับไม่ใช่กำลังเกิดนี่ไม่มีนะเพราะว่าองค์ธรรมบอกว่าไม่มีใช่ไหมครับ เพราะนั้นปฏิเสธได้ไหม ปฏิเสธไม่ได้นะไม่มีการปฏิเสธเพราะว่าเขามีรูปะโดยอะไรครับโดยแน่นอนนะ เพราะนั้นสภาวะแบบเนี้ยถ้าคุณตอบออกมาถ้าใครเก่งสภาวะก็จำโดยลักษณะของอะไรสภาวะ แต่เวลาสอบไม่แนะนำให้จำสภาวะนะเพราะคุณเข้าห้องสอบเนี่ยหลงแน่นอน นะครับ เพราะว่าอย่างสภาวะเนี่ย ถ้าให้คุณพูดเองคุณพูดได้ไหม ถ้าพูดได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าพูดไม่ได้ก็จำรูปแบบไป อันนี้คือคำอธิบายใช่ไหมครับอันนี้คือคำอธิบายนะ ไหวไหม พอไหวนะ พอไหวนะครับ เพราะฉะนั้นการหนึ่งไม่ใช่ของหมูหมูนะครับที่คุณจะไปเอา นะครับแล้วคุณบอกว่าคุณจะตอบเป็นอะไรเอ่ย จะตอบเป็นสสะอุหมดทุกตัวก็ผิดอีกเพราะว่าพระบาลีไม่ได้ตอบแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบตามพระบาลี ต่อมาชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดได้แก่คนที่อะไรเอ่ย กำลังตายทั้งหมดนะ เราต้องตั้งคนที่กำลังตายทั้งหมดคือสังจะใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาดูคนที่ไม่มีชิวหาคือพวกบกพร่องโดยกรรม นะครับแล้วก็บกพร่องโดยภูมิอีกเท่าไหร่3ภูมิ เนี่ยถ้าเรายังสงสัยตรงนี้นะครับเราก็ตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งออกมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นบกพร่องโดยกรรมคือชิวหาไม่มีใช่ไหมได้แก่กรรมอะไรเอ่ย3แล้วก็ในรูปภูมิได้ไหมไม่มีใช่ไหมครับอสันก็ไม่มีชิวหาอารูปก็ไม่มีชิวหานะเราตั้งไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเราใส่ปฏิเสธสีพอปฏิเสธสีเสร็จปุ๊บถึงค่อยใส่บุคคลนะ ต่อมาเราบอกว่าอะไรเอ่ยคนเหล่านี้รูปายตนะ กำลังเกิดไหม เราตั้งบาลีก่อนนะเพราะฉะนั้นคนนี้เรียกว่าอะไรอาชิวหากานังอุปาปชันตานังใช่ไหม บาลีของเราตอนตั้งนะ แล้วหลังจากนั้นเราปฏิเสธออกมา ปฏิเสธก็ได้หรือยอมรับก็ได้คนที่ไม่ใช่กำลังเกิดคนที่กำลังตายก็ไม่ใช่กำลังเกิด นะครับคนที่กำลังเกิดตรงนี้มีรูปะไหม ถ้ามีรูปะรูปะต้องกำลังเกิดใช่ไหมครับปฏิเสธคือ ปฏิเสธของเขาคือ กำลังเกิดและแต่ว่าคุณจะชอบวิธีไหนนะ ถ้ากำลังเกิดแสดงว่าคนนั้นต้องมีรูปะกำลังเกิดใช่ไหมครับ ในกามภูมิมีรูปะไหม มีคนนี้ก็ถูกปฏิเสธนะ รูปะกำลังเกิด เพราะว่าตรงนี้มีอะไรเอ่ยมีรูปะใช่ไหมครับ คนนี้มีรูปไหม มีไหม มีเพราะฉะนั้นรูปะก็กำลังเกิดอาสารมีรูปไหม มี รูปะก็กำลังเกิดเพราะฉะนั้นถูกปฏิเสธหมดเลย3คนนี้รูปะกำลังเกิดก็เรียกว่าอะไรครับสรูปะกานังใช่ไหมสรูปะกานัง ส่วนคนที่อยู่ในอรูปมีรูปไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นคนนี้มีรูปไหม ไม่มีก็เรียกว่าอารูปะกานัง แล้วเราเอาไปใส่ไว้ไหน ใส่ไว้ตรงกลางนะ ทำให้มันเป็นระบบอย่างนี้นะเราก็จะได้ไม่หลงมาก พอเราได้ตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรต่อ วิสัชนาใช่ไหมครับต้องวิสัชนาสีแดงก่อนใช่ไหมครับเราเอาสีแดงไปใส่ไว้ตรงกลางก็ต้องพูดตัวหน้าเขาก่อนนะคืออาชิวหะกานังแล้วค่อยเป็น สารูปะกานังอุปะ ปัจชัน ตานังเตสังนะ เพราะนั้นองค์ธรรมก็จะต้องเป็นองค์ธรรมหมวดเดียวกันนะคือพวกบกพร่องโดยกรรมใช่ไหมครับ บกพร่องโดยกรรมคือทุหนึ่งสุหนึ่งที่เป็นสังเสทที่เป็นคัพพเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดใน กามภูมิที่เรียกว่า แล้วก็อะไรเอ่ย เริ่มย่อเลยนะ กามภูมิเบื้องต่ำ5เว้นนิริยภูมิ เพราะนั้นตรงนี้เราก็เหมือนกันนะ จริงๆองค์ธรรมตัวเดียวกันใช่ไหม แล้วก็ใครต่อบกพร่องโดยภูมิถ้าบกพร่องโดยภูมิเรากลัวหลงก็ ติหนึ่งผลสามใช่ไหม ก็อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นองค์ธรรมก็คือสุหนึ่งติหนึ่งผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดเราบอกว่าถ้าอสันมาพร้อมกับอรูปรวมกันเป็นอรูปภูมิเลยใช่ไหม อรูปภูมิมี16นะ ที่เรียกว่ารูปาวจระปฏิสนธิจิต5เจตสิก35กรรมชกลาภ4ชีวิตตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรกกับรูปภูมิ16เราตอบองค์ธรรมหมดเดียวเสร็จหมดแล้วนะก็มาตอบอะไรต่อ องค์ธรรมสองบทก็ต้องตอบใครก่อนสัพพัทธะก่อน ก็สัพเพสัง จะวัน ตานัง ก็ปุสี่ผลสี่ ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิ ที่เรียกว่าพังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กรรมชรูปชีวิตตนวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้าย กับ31ภูมิ ที่ทำให้คุณโดยที่ไม่ต้องเปิดชีตเนี่ยเพื่ออะไร ให้คุณมั่นใจนะว่าวิธีคิดเนี่ยมันเอาไปใช้ในห้องสอบจริงๆได้ คุณไม่ต้องมีชีตคุณไม่ต้องทำอะไรถ้าคุณเข้าใจคุณทำได้นะ จำรูปแบบแต่คุณต้องจำองค์ธรรมนี้ได้นะ ถ้าคุณยังจำองค์ธรรมนี้ไม่ได้ทำไง ไปขอตารางอาจารย์สุรชัยมาหัดเขียน ตารางอาจารย์สุรชัยจะต้องมีตรงนี้หมดละ นะว่าคนที่เกิดในรูปภูมิได้เท่าไหร่ตีหนึ่งผลสามคนที่ตายในรูปภูมิได้เท่าไหร่ตีหนึ่งผลสี่เนี้ย องค์ธรรมเราต้องท่องนะพวกนี้เราต้องท่อง แล้วคุณต้องรีบท่องตั้งแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอขึ้นการสามแล้วมันจะมี ของดีมาอีก <laughs> เข้าใจคำว่าของดีไหมมันจะแตกเยอะไปเรื่อยๆถ้าคุณยิ่งพอกเท่าไหร่ ไปลึกๆยิ่งเรียนไปเรื่อยๆก็จะน่องมีอะไรครับของใหม่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรียนปีนี้นะ เตรียมตัวได้เลยว่าก่อนจะถึงสิ้นปีน่าจะแก่ลงไปอีกเยอะ <laughs> เพราะว่าอะไร เรื่องมันเยอะมันจุกจิกจุกจิกเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะ แล้วเขารู้กันโดยปกติเลยนะว่า เดิน มาสอบเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บก็รู้เลยว่าชั้นมหาโท <laughs> เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์ประจำตัว เพราะฉะนั้นก็คือพยายามท่องเตรียมตรงไหนท่องได้เก็บไปก่อนนะ เพราะถ้าไม่นั้นคุณจะหนัก อาคารนี้เรากลับมาดูอะไรครับองค์ธรรมสองบท องค์ธรรมสองบทคือสีขาวใช่ไหม เราก็ต้องตั้งใครก่อนอาชิวหากานังนะ อาชิวหากานังแล้วก็เอาอา รูปะ กานัง อุปะ ปัจชัน ตานังเตสัง ในการหนึ่งจะไม่เคยใช้อรูปังเลยนะ คุณอย่าได้ใส่คำว่าอรูปังเป็นเด็ดขาดนะ เพราะว่าอรูปังตรงนี้มันจะ ในการหนึ่งเนี่ยเราจะใช้การตอบโดยอะไรครับสภาวะนะเพราะฉะนั้นคำว่าอรูปังตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเกิดในอรูปแต่ว่าแปลว่าอะไรครับทุกคนที่ไม่มีรูปะ ใช่ไหมครับบุคคลที่รูปะเกิดไม่ได้นะตรงนี้แปลว่าบุคคลที่รูปะเกิดไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเกิดในอรูปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาแปลว่าบุคคลที่รูปะเกิดไม่ได้ องค์ธรรมได้แก่อะไร องค์ธรรมเป็นตัวเดียวกันกับปีที่แล้วที่เราเรียนนะ ก็คืออะไรเอ่ย ตีหนึ่งผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดใน อรูปภูมิที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิต4เจตสิก30กับ อรูปภูมิสี่ตรงนี้เราไม่เคยใช้คำว่าอรูปปฏิสนธินะเราต้องใช้คำว่าอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่ เพราะฉะนั้นหนังสือ ทุกตัวในเล่มของเราเนี่ยจะใช้คำว่าอรูปาวจระนะ คำตอบตรงนี้นะครับจะสอดคล้องกับตัวเนี้ยเราจะต้องตัดตัวหน้าทิ้ง แต่การตัดตัวหน้าทิ้งอาศัยเหตุอะไร ก็ต้องอาศัยสภาวะที่ได้มาจากปฏิโลม สภาวะต้องได้มาจากปฏิโลมนะ ถ้าเราไม่ดูสภาวะจากปฏิโลมเราทำยากมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใหม่ๆก็ต้องทำอะไรเอ่ยทำปฏิโลมเข้าไป แต่เมื่อทำได้แล้วไม่ต้องทำใช้การจำเอา นะครับใช้การจำนะเพราะว่าถ้าคุณใช้เหตุผลคุณจะต้องทำอีกหนึ่งคู่เพื่อที่จะได้คำตอบเข้าใจความหมายไหม เราทำเพื่อให้เห็นว่ามันมาได้ยังไงนะ เราก็กลับมาดูตรงนี้รูปายตนะไม่ใช่กำลังเกิดได้แก่คนที่กำลังตายทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นคนนี้เราเรียกว่าสังจะ แล้วคนที่ ไม่มีรูปะกำลังเกิดถูกไหม คนที่ไม่มีรูปะถ้ายังไม่ชำนาญก็กลับมาดู คนมีรูปะมีกี่คน1 2 3เหลือใคร เหลืออารูปนะเพราะฉะนั้นตั้งได้คืออารูปคนเดียวใช่ไหม ได้ไหมอย่างนี้ ได้ไหม ถามว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมคนที่กำลังตายไม่ใช่กำลังเกิดโดยแน่นอนส่วนคนที่กำลังเกิดตรงนี้มีชิวหาไหม อารูปไม่มีเพราะฉะนั้นคำตอบเลยตอบว่า อามันตาแล้วอามันตาเนี่ยต้องมีสองส่วนคือส่วนหนึ่งคือสังจะใช่ไหม ซึ่งเราบอกแล้วว่าคืออะไรครับ4 4นะซึ่งกำลังตายใน31ภูมิแล้วก็ที่เรียกว่าก็ว่ากันไปนะ ที่เรียกว่า แล้วก็มีใครอีกคนหนึ่ง อารูปกานังอุป ปัจชัน ตานังใช่ไหม ซึ่งเราย่อว่าอะไรเอ่ยอาอุนะเราย่อว่าอาอุเฉยๆก็คือใครเอ่ยติหนึ่งผลสามซึ่งกำลังเกิดใน อรูปภูมิที่เรียกว่าว่าไป ใช่ไหมครับ และเราบอกว่าสภาวะของเขาสัพเพสังจวันตานังกับคนนี้เหมือนกันอรูปกานังอุปปชันตานังเหมือนกับคนนี้เพราะฉะนั้นใครเกินมา อาชิวหากานังเกินมา ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราบอกว่าสภาวะตัวนี้ชื่อนี้จะต้องเหมือนกับใคร เหมือนกับตรงนี้นะ ชื่อจะต้องตรงกัน ได้ไหม ชื่อตรงกันนะ ยังมีให้เรียนอีกหลาย หลายคู่นะ ยังสงสัยก็ยังถามได้อีกหลายคู่ แต่พอหมดการหนึ่งแล้วไม่มีสิทธิ์สงสัยแล้วนะ เพราะว่าขึ้นต่อก็ลำบากแล้วนะ พอได้ไหมครับอย่างนี้ ตรงนี้เราเริ่มย่อนะ ย่อให้เห็นเฉยๆ เพราะถ้าเกิดเขียนเต็มหมดก็จำไม่ได้ใช่ไหม แล้วสภาวะคืออะไร สภาวะก็คือเนี่ยคนที่ไม่มีรูปะใช่ไหมเพราะนั้นสันนิษฐานบทต้องมาอาศัยจากตรงนี้นะ ต้องมาใส่คู่ปฏิโลมว่าอะไรครับ ทุกคนที่ ไม่มี รูปะใช่ไหมครับ นี่คือสภาวะของเขานะสันนิษฐานบท ทุกคนที่ไม่มีรูปะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีชิวหาโดยแน่นอนถูกไหม สังสยบทเราบอกว่าบางคนจะมีสงสัยว่าจะมีชิวหาไหม คำตอบคืออะไรครับไม่มี ชิวหาโดยอะไรครับแน่นอนคำว่าแน่นอนก็คือโดยส่วนเดียวนะ แล้วก็อะไรครับถ้าเราตอบแบบปฏิเสธก็คือมี ชิวหา ย่อมไม่มีใช่ไหมครับที่มีชิวหา ที่มีชิวหาย่อมไม่มีก็เลยปฏิเสธว่าคนที่จะมีชิวหาเนี่ยโดยที่ไม่มีรูปะมีไหม ไม่มี เพราะนั้นแล้วแต่ว่าคุณจะชอบตรงไหนถ้าอันนี้เราตอบโดยเลยครับการยอมรับนะอันนี้เราตอบโดยการปฏิเสธ เพราะนั้นสภาวะแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนแต่ถ้าไม่ชอบสภาวะเลยก็ไม่ต้องจำสภาวะและจำรูปแบบการตอบ สภาวะนี่คือการอธิบายนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำอธิบาย ถ้าใครฟังคำอธิบายตรงนี้แล้วปวดหัวแสดงว่าอะไรเอ่ย ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ <laughs> เป็นคนซื่อ เป็นคนตรงไปตรงมานะ ถ้าใครเข้าใจอะไรครับเข้าใจทั้งสองในนี้เจ้าเล่ห์จัดเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่สอนเจ้าเล่ห์กว่า ถ้าคุณเข้าใจในเดียวก็ไม่เจ้าเล่ห์มากเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเอ่ยเข้าใจในอะไรเอ่ยในประโยคบอกเล่านะ เพราะนั้นเรียนยมกแล้วมันอะไรเอ่ย ละเอียดนะแล้วเราจะรู้ในการถามเพื่อที่จะได้คำตอบ จะร้องไหม ร้องหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ร้องนิดหนึ่งก็ร้องคู่นี้หน่อยหนึ่งนะฮะเอาตัวไหนเอ่ย เอาตัวนี้นะเพราะว่าอามันตาไม่เอาใช่ไหม เอาปฏิโลมของอนุโลมกับอะไรครับอนุโลมของปัจจนิกนะ เอาคู่นี้สักนิดหนึ่ง หรือทำแบบช้า เร็วนะ เรามาดู ถ้าเราเปลี่ยนองค์ธรรมเป็นมนา เปลี่ยนองค์ธรรมตัวนี้นะเป็นมนาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มนาเกิดได้ที่ไหน เกิดได้ใน30ภูมิใช่ไหมเพราะนั้นเขาเปลี่ยนจากอะไรเอ่ยเปลี่ยนจากอสารขึ้นไปเป็นอารูปส่วนอสารมีมนาไหม ไม่มี เนี่ยความแตกต่างระหว่างอะไรครับมนากับรูปาอยู่แค่ตรงนี้นะ ถ้าคุณทำออกมาเนี่ย นะครับมันต่างกันแค่อะไรครับถ้าเป็นมนาปุ๊บได้อารูปส่วนอาสารกลายเป็นอะไรครับปัจจนิกนะ เพราะฉะนั้น คำตอบก็จะเลยเหมือนกันหมดเลยนะ เคยสังเกตไหม คนที่กำลังเกิดในกามภูมิจะต้องเป็นองค์ธรรมสองบทในอะไรครับในอนุโลมโดยแน่นอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบมันเลยต้องมีส่วนหนึ่งอยู่ในอนุโลมนะ องค์ธรรมสองบทจะต้องมีอยู่แน่นอน ส่วนคนที่อะไรครับ สัพเพสังจวันตานังต้องเป็นองค์ธรรมสองบทในเลยครับปัจจนิกโดยแน่นอน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบมันเลยอย่างน้อยต้องมีสองกองเนี้ยโดยแน่นอนนะกองสองบทตรงนี้อันหนึ่งกับกองสองบทที่เป็นอะไรครับฝ่ายปัจจนิกตัวหนึ่ง เราไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นคนที่จะทำยมกแล้วก็ ทำได้แล้วก็จำได้ดีกว่าคนอื่นคือต้องเป็นคนช่างอะไรครับช่างสังเกตนะ ต้องเป็นคนช่างสังเกต เพราะฉะนั้นตอนเราตั้งชิวหาเราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม เราก็ตั้งคนที่มีชิวหากำลังเกิดได้แก่คนที่กำลังเกิดในอะไรครับกามภูมิ นะครับคนที่กำลังเกิดในกามภูมิถามว่าคนเหล่านั้นทั้งหมดมนายตนะกำลังเกิดไหมเราบอกว่าในกามภูมิอายตนะทุกอายตนะ กำลังเกิดใช่ไหมครับเขามีอายตนะครบหมดเลยนะ มนาไม่บกพร่องเพราะฉะนั้นมนาก็ต้องมีนะ ธรรมชาติอะไรที่ไม่เคยบกพร่องเลยไม่เคยเสียเลย มีนาฬิกายังเสียไหม เสีย มีรูป รูปก็ยังเสีย มีอะไรที่อยู่ในสังสารวัฏและไม่เคยขาดเลย ไม่เคยบกพร่องเลย ไม่เคยเสียเลย รู้ไหมคืออะไร จิต จิต จิตคุณเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอดเลยไม่เคยมีอะไรครับไม่เคยหยุด จิตเราเคยหยุดเนี่ยต่อเมื่ออะไรครับสองเงื่อนไขคือไปเกิดใน อสันทีหนึ่งกับเข้าอะไรครับนิโรธสมาบัติซึ่งนิโรธสมาบัติเรายังไม่เคยมีแต่อสันเนี่ยเรามีแต่ถ้าเราเกิดในอะไรครับปัญจโวการภูมิก็ดีจตุโวการภูมิก็ดีจิตไม่เคยหยุดเกิดดับเลยนะ เข้าใจความหมายไหม จิตไม่เคยหยุดเกิดดับแต่ว่าจิตตชรูปบางทียังมีอะไรครับเราดูแผ่วๆเหมือนกับมันจะไม่เกิดอย่างเช่นเรานอนนิ่งๆอย่างนี้เรายังคิดว่ามันไม่เกิดนะแต่จิตเนี่ยมันจะเกิดตลอดเวลาเขาถึงเชื่อว่าอะไรครับ จิตคืออัตตาไง เพราะจิตมันเกิดต่อมันเกิดต่อเนื่องตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่าอะไรครับ จิตเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นอัตตาเป็นชีวะของเราซึ่งไม่เคยตายเลย นะเพราะฉะนั้นเชื่อไหม เชื่อ <laughs> ต้องเชื่อนะเราไม่เคยคืออย่างสมมติเราแม้แต่ว่าเราอะไรครับเราสลบเนี่ยจิตยังเกิดอยู่เลยใช่ไหมครับชาวนะเท่าไหร่5ขณะใช่ไหมที่เราเคยเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเกิดตลอดนะแม้ขนาดเราหลับก็ยังมีอะไรครับภวังคจิตอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวจิตเนี่ยเป็น ถ้าเราดูออกมาจริงๆคนในยุคโบราณนะครับหรือว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาจะเชื่อว่าคืออัตตานะ จิตเนี่ยเป็นอัตตาตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรครับคนที่มีชิวหาตรงเนี้ยมนาเกิดไหม มีจิตไหม มีนะในกามภูมิเราบอกว่าในกามภูมิมีอะไรครับอายตนะเกิดครบหมดนะคำตอบเลยตอบว่าอะไรครับอามันตาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ บาลีก็ยังชื่อว่าอะไรครับสชิวหากานังอุปปัชชันตานังนะแต่เนื่องจากว่าสังสยบทเราไปถามกับใคร เราไปถามกับจิต ใช่ไหมครับเราไปถามกับมนาตรงนี้เลยก็ต้องเปลี่ยนให้ตรงกันคืออะไรครับ มีจิตโดยแน่นอนไม่มีจิตไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไปถามกับมนามันก็ต้องตอบสภาวะให้ตรงกัน ถ้าเราไปตอบกับหลายตัวมันจะยิ่งงงนะเวลาเราตอบเนี่ยตอบเป็นคู่ๆนะครับคิดเป็นคู่ๆจะง่ายกว่า เข้าใจความหมายนะ คราวนี้ต่อมาเราก็บอกว่าอะไรเอ่ย มะนากำลังเกิดใช่ไหม มะนากำลังเกิดกับบุคคลใดชิวหายตนะก็กำลังเกิดกับบุคคลนั้นใช่ไหม เราตั้งใช่ไหมเราก็ต้องตั้งก่อนคนที่มนากำลังเกิดได้แก่ใคร กามภูมิมีมนาไหม มี กามภูมิมีมนาใช่ไหมรูปภูมิมีไหม มีอสารล่ะไม่มีอรูปมีไหมมี นะครับเราก็ตั้งอย่างนี้ไว้ก่อนสภาวะของคนที่มีมนากำลังเกิดเราเรียกสจิตตกานังนะตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษตัวเดียวเราไม่เคยเรียกสมณะนะ เราจะใช้คำว่าสจิตตะนะครับสจิตตกานัง เพราะว่ามนากับจิตเป็นชื่อเดียวกันใช่ไหมครับ ชื่อเดียวกันภาษาบาลีใช้คำว่าอะไร ไวยพจน์ <laughs> เพชรสุวรรณ เคยได้ยินไหม ไวยพจน์เนี่ยนะ ไวยพจน์เนี่ยนะครับแปลว่าชื่อเดียวกัน ถ้าเรามีชื่อตัวนี้เหมือนกับชื่อตัวนี้นะเราจะเรียกสองชื่อนี้ว่าเป็นอะไรครับเป็นไวยพจน์กัน อันนี้เป็นภาษาบาลีนะ ก็แบบนั้นละ <laughs> นะ ไวยพจน์นะเอาตามภาษาบาลีเพราะว่าภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาของพระพุทธองค์นะ <laughs> ใช่ก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรแต่ว่าบางคนเขาก็เอาแค่นี้ละกันเราก็บอกว่าถ้าชื่อสองชื่อเนี้ย นะครับเพราะนั้นมณะกับจิตชื่อเดียวกันนะ จิตมีชื่อเรียกได้ทั้งหมดเท่าไหร่10ชื่อนะ ตอนเราเรียนเราไม่ได้เรียนใช่ไหมเพราะว่าอะไรเอ่ย เราเรียน อภิธรรมมัตตสังคหะแต่เราเรียนฉบับของอะไร ของอาจารย์โชนะถ้าเราเรียนอะไรครับวิภาวินีดีกาเนี่ยท่านจะอธิบายเลยว่าจิตมีชื่อทั้งหมด10ชื่อนะ ต้องไปอ่านเล่มไหน เราต้องไปอ่านเล่มอื่นบ้างนะ ถ้าเราอยู่กับเล่มเราอย่างเดียวเนี่ยเราก็รู้น้อยเพราะว่าอะไรครับรู้เท่าที่ท่านแสดงให้เรานะ ถ้าเราไปอ่านเล่มของอะไรเอ่ยของปริญญาธรรมอย่างเนี้ยเขาก็จะบอกมาบอกว่าจิตมีชื่อทั้งหมด10ชื่อแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้เรานะว่า10ชื่อมีอะไรบ้าง พอตั้งชื่อให้เสร็จปุ๊บอ่านแล้วก็ ไม่รู้ว่า10ชื่อมันคืออะไรนะ เพราะว่ามันเยอะใช่ไหม อ่ะต่อมาเราถามอะไรต่อ คนที่มีจิตกำลังเกิดนะครับคือคนที่กำลังเกิดในอะไรกี่ภูมิ30ภูมินะที่เราเรียกว่าอะไรเอ่ยถ้าเราเรียนกับอาจารย์ อะไรเอ่ยถ้าเราเรียนกับอาจารย์เทียบก็คืออะไรครับเกิดในจัตุปัญจะใช่ไหม30ภูมิเนี่ยคือจัตุปัญจะนะแต่ว่าเวลาเราเขียนโดยวิธีใช้อะไรครับใช้เสาตั้งแบบนี้นะเราไม่สนใจว่ามันอยู่กี่ภูมิภูมิไหนได้เราก็ตั้งไปก่อน แล้วพอเราจะใช้แล้วเราค่อยมารวมกันนะเพราะฉะนั้น เราตั้งตามอะไรครับตั้งตามที่ภูมินั้นเขาจะเกิดได้จริงๆหลังจากนั้นเราปฏิเสธว่าอะไรครับคนเหล่านี้ทั้งหมดชิวหากำลังเกิดไหมบางคนชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมครับคนที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดก็คือคนที่ไม่มีชิวหานะเพราะฉะนั้นในกามภูมิมีชิวหาไหมบางคนบกพร่องชิวหาแต่บางคนอะไรครับมีชิวหานะ บางคนบกพร่องชิวหาบางคนมีชิวหาส่วนในรูปภูมิมีชิวหาไหม ไม่มีก็เลยถูกปฏิเสธในอรูปภูมิล่ะมีไหม ไม่มีก็ถูกเลยครับปฏิเสธอีกนะ เพราะฉะนั้นถูกปฏิเสธก็คือในกามภูมิเหมือนเดิมนะ